Hello everyone สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับภาษาอังกฤษออนไลน์ครูดิวเหมือนเดิมเนาะอ่ะวันนี้เราก็จะเรียนต่อเนื่องกันในหนังสือนะคะ หนังสือของเราก็จะอยู่ที่หน้า 19 นะคะ โอเค everyone open your book on page 19 19 โอเค เป็นเรื่องที่เรารอคอยนะคะ เป็นซีรีส์ที่เราติดตามอยู่นั่นเองนะคะ เป็นเรื่องของเด็กผจญภัยนะคะ ที่เขาเข้าไปเล่นเกมนะคะ เข้าไปเล่นเกม challenge ใช่ไหม แล้วก็มีคำถามในเกมว่าเมืองอะไรนะ ประเทศอะไรนะ ที่มีเทศกาลดอกไม้จำได้ไหมเอ่ยจำไม่ได้กลับไปดูบทนำใหม่นะคะว่าเขาถามอยู่ว่าเมืองอะไรที่เป็นเทศกาลดอกไม้ฉะนั้นเรามาดูค่ะมาถึงตรงนี้แล้ว สังเกตได้ว่าเขามีดอกไม้เต็มทางเลย Number one, which city in Cambodia has a flower festival? ในประเทศแคนโบเดียเนี่ยมีเมืองหนึ่งเมืองที่มีเทศกาลดอกไม้เกิดขึ้น มันคือเมืองอะไรนะคะ พวกเขาวาร์ปมานะคะ จากที่เขาบอกว่ามันเป็นมหัศจรรย์มากเขาวาร์ปมาเลยนะคะ มาวาร์ปมาอยู่ที่เทศกาลดอกไม้แล้วนะคะ มาดูกันเกิดอะไรขึ้น I think we are at a flower festival นะคะ เขาบอกว่า ฉันคิดว่าพวกเราอยู่ที่เทศกาลดอกไม้แล้วนะเนี่ย And I say, and looks at this, this message. ดูสิ มันมี message ส่งมาถึงเราด้วย มีข้อความส่งมาถึงเราด้วย เขาพูดว่าอะไรนะคะ โอเค Can I help you with your game? My friend Ruby know my name. Look for me in the parade. I'm taller than both of you today. เขาบอกว่า มีคนบอกได้นะ ว่าเมืองเนี้ยคือชื่อเมืองอะไร สังเกตดีๆ ว่าคนที่บอกได้อะคือคนที่สูงกว่าพวกเขา วันเนี้ยพวกจะสูงกว่าพวกเขามาดูกันว่าใครนะที่จะสูงกว่าพวกเขาทั้งที่เราเป็นเพื่อนกันนะ มาดูนะคะ โอเค number two. I think it's from Sophia. She's very clever, but she isn't taller than us. ฉันคิดว่าข้อความนี้มาจากโซเฟียนะ แต่ว่าโซเฟียไม่ได้สูงกว่าพวกเรานะ เออ Number three, look, Ruby. ดูนั่นสิ Ruby. It's Sophia. อ๋อ นี่โซเฟียเองเพื่อนของเรา วันนี้โซเฟียแต่งเป็นนางงามดอกไม้ค่ะ ต่อขาขึ้นไปนะด้วยไม้นี่เห็นไหม Number four. Hi Sophia, can I help you? Of course, we doing a quiz. คือพวกเขากำลังเล่น quiz อยู่โซเฟียช่วยหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค Number five, the first questions about the flower festival. คำถามแรกเลยก็จะเกี่ยวกับเทศกาลดอกไม้โซเฟียบอก yeah มีอะไรเหรอประมาณนี้ Where are we? Where are we? พวกเราอยู่ที่ไหนเหรอ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนเหรอ โซเฟียก็งงว่าอ่ะเดาสิ Guess ที่แปลว่าเดาสิ Medellin. Of course, we are the Medellin นะคะ Medellin คือชื่อเมืองของประเทศโคลอมเบียที่มีเทศกาลดอกไม้ เขาก็ได้คำตอบแล้วคำตอบข้อที่หนึ่งในการแข่งขันของเขาคือเมืองเมเดลีนที่มีเทศกาลดอกไม้อยู่ในประเทศโคลอมเบียนะคะ We are moving again. Come with the Sophia. Where to do? Where to? โซเฟียก็หลุดไปด้วยนะคะว้าไปอีกแล้วนะคะ คราวนี้การว้าของเขาจะไปโผล่ที่ไหน ติดตามตอนต่อไปนะคะ โอเค คราวนี้เราทราบเนื้อเรื่องอ่านในเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะว่าแบบฝึกหัดมีอะไรให้เราทำนะ โอเค Go to the workbook activity book on page 15 15 นะคะ มาหน้า 15 นั่นเองนะคะ โอเค Read the story again and match the number. อ่านเรื่องราวอีกครั้งหนึ่งและให้เราเอาตัวอักษรด้านหลังนี้นะคะ ตัวอักษรด้านหลัง มาใส่ให้ครบเป็นประโยคนะคะ มาใส่ให้ครบเป็นประโยคตามนี้เลย ซึ่งนี่นะคะ เรื่องราวคืออันนี้ที่ครูอ่านให้ฟังตั้งเมื่อกี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้หนูก็เปิดดูนะคะ แล้วเอาตัวอักษรไปใส่ แล้วเรียงลำดับนะคะ เรียงลำดับเหตุการณ์ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะคะ โอเค Number one, Jax and Ruby are at the flower festival อันนี้ใช้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค Sophia help them. Sophia ช่วยอะไรคะ Sophia ช่วยบอกอะไรพวกเขา ช่วย answer the questions ถูกต้องนะคะ ตอบข้อ A นะคะ ช่วยตอบคำถามนั่นเอง ฉะนั้นหนูต้องเอาเหตุการณ์ทั้งหมดมาเรียงให้ถูกต้องก่อนนะคะ ถึงจะเรียงลำดับได้ว่าอะไรเกิด 1 2 3 4 5 นะคะ โอเค ข้อนี้ไม่ยากข้อ 8ทำเองเลยนะคะ Number 8 Next to number 9 Read and circle the correct words นะคะ เขาให้ตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ จากเรื่องราวนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง Number one, Jax and Ruby are in เกิดอยู่ที่ประเทศอะไร โคลอมเบียถูกต้อง โอเค Number two, Ruby thinks the message from Ruby คิดว่า message ที่ส่งมาให้เนี่ยเป็นของใคร ของถูกต้องค่ะ her friend ของโซเฟียนั่นเอง ก็คือให้ตอบคำถามจากเรื่องที่ครูเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ คือข้อ 3 4 5 นะคะ ลองตอบคำถามดู และข้อสุดท้ายค่ะ What can you do to show where you learned about the culture นะคะ อันนี้เป็นการเขาบอกว่าอะไรที่บอกได้ว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ดีของเมืองนั้นๆนะคะ ฉะนั้นครูอยากให้พวกเราเขียนวัฒนธรรมของไทย วัฒนธรรมของไทยนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมของไทยมีมากมายเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นสถานที่ก็ได้ ให้เอาเขียนวัฒนธรรม ของไทยนะคะ เอาเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆนะคะ เช่นข้อที่1นะคะ ข้อที่1เขาบอกว่า you can visit the other country นะคะ สามารถวัฒนธรรมของไทยสามารถเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ถูกต้องไหมคะ อันนี้นะคะชัดๆเลยก็คือการ pray นะคะ ก็คือการไหว้นั่นเองนะคะ pray ตัว R นะคะวัฒนธรรมของไทยอันที่1ก็คือการไหว้ อันที่2นะคะอัดครูจะให้นะคะsmile วัฒนธรรมของไทยคือการ ยิ้มนะคะ อันนี้ก็ลองเลือกวัฒนธรรมของไทยไปอีก2ข้อว่าคนไทยมีอะไรเด่นๆที่ทำกันเป็นที่นิยมเลยนะคะฉะนั้นการบ้านของเรานะคะ วันนี้มีนิดเดียวนะคะ มีข้อ 8 90 นะคะ อยู่ในหน้า 19 นั่นเองนะคะ 19 page 19 เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายภาพนะคะ ลงมาในอัลบั้มชื่อตัวเองครูเขาจะเข้าไปเช็คนะคะ งานใดที่ยังไม่ส่งรีบทำนะคะทำให้เสร็จไวๆทำให้ทันเพื่อนนะคะ เพราะเราจะมีการเรียนกันทุกวันเลยนะคะ โอเค เท่านี้นะคะ วันนี้ see you, goodbye.